ถึงแล้วเข้าไป
นี่น่ารักอ่ะ
นี่สองข้างนะ นี่เราดูนี่น่ารัก
เราพูดแต่งหน้า
น่ารักอะ ครับทุกคนถึงแล้วนี่ด้านหลังสวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่า
ไปข้างในดีกว่าไปไปไป
ไปครับไป ไปครับ ไป
นั่งข้างนอกข้างในคะ ที่ไหนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิด้วย
เออไป
36.2
ตัวร้อนนะเนี่ย
เออ
<laughs>
ไม่ตรงนี้ไหมตรงนี้หรือว่ามุมโน้นมุมนี้ก่อน
ตรงนู้นก็ได้ ครับทุกคนได้ที่นั่งแล้ว นี่อันนี้เป็นเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
บังหน้าเขาหมดแล้ว
เดี๋ยวมาดูอาหารก่อน จะมีพวกเฟรนช์ฟรายไส้กรอกทอดปีกไก่นะครับผม แล้วก็เมนูเส้นก็มีใช่เมนูเส้นแล้วก็เป็น
นี่เป็นออเดอร์ฟ มีข้าวมีเส้น
มีข้าวจะเป็นข้าวจานเดียวก็มีนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น ต้มจืด
ก็มีน้ำด้วย
มีข้าวผัดอะไรนะครับผมแล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีของหวานด้วย
มีของหวานมีเค้กด้วย
ใช่มีของหวานมีเค้กด้วย แล้วก็มีเมนูแนะนำก็คือตอนนี้เป็นอะไรตัวสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับผมไปเรามาสั่งเมนูเลยก่อนว่าจะเอากินอะไรดีกว่า
เอา
เดี๋ยวรอสั่งแล้วก็รออาหารมา
ไปเราสั่งเมนูก่อนนะ
เย้อาหารมาแล้ว
มา
Oh my god.
เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกสั่งอะไรมาบ้างอันนี้ก่อนแล้วกัน
อันนั้นเป็นนักเก็ตค่ะ
นักเก็ตอุ้ย
อืม
ตก
ทำไม
นักเก็ต อ่ะรู้ว่าผิดดีกว่า
อืม นักเก็ต
นักเก็ต
นัก chicken nugget นะคะ
มาเริ่มชิมนี้ก่อนแล้วกันนะเราต้องชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มนะ
อ่ะก็ไม่ชิมอ่ะ
น้ำจิ้มก่อน
อืม
นุ่มไหม
อ๋อ มันคือเขาทอดร้อนๆไงแล้วมันก็แบบเนื้อมันก็แบบว่าแน่นๆอ่ะ
อร่อยมากเลย ไม่รู้ อืม
อืมอร่อย
อร่อย
เมนูต่อไปอันนี้เป็นผัดจิ้มสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลนะคะ
นี่อะไรเมนูอะไร
เดี๋ยวมาชิมเส้นดีกว่า
บาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล
จะนุ่มแค่ไหน
ระวังเมานะ ต้องขี้เมา
เอ้ยมุก มุกไม่ได้มุกไม่ได้
ส่วนของผมเป็น สปาเกตตี้ผัดเบคอน
อืม
เบคอนดีกว่า
ตัว
นี่อะไร
ก็ไม่เล่นกับเขาเลย
อะไร
ก็แบบขี้เมาไง
กินปุ๊บเมาปั๊บเลย
หยอกหยอกหยอก
โอ้ ดู กินเบคอนดีกว่าชิมเบคอนดีกว่า นุ่มอร่อยนะชิมนะ เบคอนนะ
อืม
เบคอน
อืม อ๋ออืม
ผัดเบคอนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนเมนูน้ำเหมือนเดิมเลยเนี่ยเห็นสีนี่รู้เลยว่าต้องเป็น ชามะนาว
อืม
ส่วนอันนี้ต้องเป็นโกโก้แน่นอนฮะหรือเป็นช็อกโกแลต
ไม่ใช่ช็อกโกแลต อืมชิมผัดขี้เมา อืม อร่อย
อร่อย
จริงมีหลายเมนูมากเลยค่ะแล้วแต่คนชอบว่าแบบชอบกินแบบไหน
มีเยอะมากเลยเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน
ไว้กินก่อนนะ
กินก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ครับทุกคนอิ่มแล้วอิ่มมากกินก็ไม่หมดนี่กินก็ไม่หมด
กินนิดเดียวไม่กิน
เฮ้ยกินไปนิดเดียวกินไปแค่นี้ ได้มันเท่านี้กินไปแค่นี้
เออ
กินไปเศษหนึ่งเศษ1/100ไปเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเรา
ไหนนะ
สวนแกะ
ไปสวนแกะ
ไป ฟาร์มแกะไปให้นมแกะกันดีกว่า
ไปดูแกะ
แกะดีกว่า
แกะแบ แบ ไปครับ
ไป